มาดูกันต่อนะครับกับ สี่หลุมนะครับ นี่กำลังเริ่มขุดแล้วครับตอนนี้นะครับ สี่หลุมสุดท้ายนะครับ เบิ่งเพิ่นตักคือว่าง่ายครับแต่บ่ง่ายเด้อครับมันหนักนะครับ <laughs> มันสิเมื่อยลงเมื่อยลงเรื่อยๆนะครับ
แห้งตักแห้ง
แห้งครับ
ตักแห้งๆขึ้นเต็กเลยครับคุณ
อ่า เนาะ
แห้งเมื่อย
แห้งมันมันมันแห้งตักแห้งเมื่อยวันนี้นี่
แห้งร้อยครับ
<laughs> แห้งร้อย
เอาลายขึ้นไปครับ
เออ
แห้งร้อย
เอาลายกับปวดแขนตัวเองนะครับ
จักแห้งแห้งแห้งลอย
จากว่าได้เงินไปบัดเอ่อค่าแรงบัดไปเสียค่านวดแทนบ่ <laughs> เจ็บแอว
จ้างเมียนวดอีก
<laughs> เออ
จ้างอยู่นี่ครับ
เออ
จ้างเด้อ
เออ เออแล้วอาจจะมีคนนวดหลายคนก็ได้
อ๋อ
เออ
คนตัวดำเด้อ
<laughs>
มันเว้าขึ้นเนื้อดื้อต้องไม่รู้
เออ
บ่เท่าก็แลบ่ทันได้ระดับ
<laughs> รุ่งครับ เพิ่นก็นี่นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับงานมันเป็นงานยังมีเวลาอยู่นะครับก็ มีเวลานะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พักเหนื่อยแล้วก็ทำต่อได้นะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ละหลุมนะฮะ เมตรยี่สิบห้านะครับประมาณโดยประมาณแต่ว่าระดับมันจะไม่เท่ากันนะครับพี่ๆนะฮะเขาจะมีเชือกนิ้งไอ จับระดับให้อยู่นะครับพื้นที่มันไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะครับฉะนั้นเขาจะมีตลับเมตรนะครับคำนวณอยู่นะครับ หลุมแต่ละหลุมก็จะลึกไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็ ดินก็เริ่มแน่นขึ้นนะครับ
ว่ากระดูกงัวเนาะอันนี้คนเขาบ่ซื้อ สามโลร้อยบ่มีกล้าซื้อดอก โลละร้อย ยังใช้เลยไปคิด <laughs> มาถามหาควายเจ้าไอ้นั่น
ดี
คิดได้
ดีเพื่อนมานี่เฮ็ดห้องน้ำถ่าไว้ให้แล้วบ่ต้องแล่นเข้าป่านะครับ
ได้ลูก
ไปทำบ้านบางที่ บางที่ บ้านห่างไกลคนมัน
ถ้าใหญ่ดีแหละ
ห้องนอกห้องน้ำไม่มีนะครับ
ไม่เด้อขนาดใจ
อันนี้ดีแต่ พี่หนูนาวางแผนไว้นะครับ เตรียมการไว้แล้วนะครับ ว่าทำห้องน้ำไว้นอกบ้านไว้สองห้องนะครับ บนบ้านส่วนตัวอีกต่างหาก แขกไปใครมาก็ มาเข้าได้พี่ๆคนงานที่มาทำงานนะครับ อีกหลายเดือนนะครับหกเดือนนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็ ต้องได้เข้าห้องน้ำนะครับ ใคร ก็ไปเข้าได้นะครับ อยู่ใกล้ๆนะน้ำท่าก็มีนะครับ วันนี้ก็มากี่คนนะครับ เดี๋ยวลองดูนับดูนะครับ มีสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบเอ็ดสิบสองคนนะครับ พี่ๆคนงานนะสิบสองท่านนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเพื่อนก็จะทำที่เก็บของนะครับ ก็ จะได้ใช้ต้นยูคามาทำโรงเรือนเก็บของเก็บปูนเก็บเหล็กนะครับ ซึ่งยูคาก็ในสวนที่หนูนามีเยอะนะครับ ก็นำมาใช้ได้นะครับ ก็นี่แหละครับ เหนื่อยก็เปลี่ยนกันนะครับ มันเป็นงาน มันไม่ได้เหนื่อยเฉพาะขุดนะครับ มันเหนื่อยกับแสงแดดนะครับ พี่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 ดูร่ม ถ้าผมไม่มีร่มน้อยๆผมก็เครื่องผมจะน็อกก่อนนะ คนเราอาจจะตากแดดได้นะ ตากอยู่กลางแดดร้อนๆได้นะ แต่ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันทนความร้อนไม่ได้นะครับ ก็ถ้าไม่มีร่มนี่ก็ จะ ทำคลิปนะครับ หรือไลฟ์สดลำบากนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปที่ ช่อง adisornfamily นะครับ ถ่ายทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ฝากไปกดไลค์กดกดติดตามช่อง Nuki Family ให้ด้วยนะครับพี่ๆ แล้วก็อย่าลืมช่องสำรองของ adisornfamily นะครับ ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับเผื่อช่องหลักเรามีปัญหานะครับ เราต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับ เหมือนพี่ๆเขานะครับ เวลาเกิดปัญหาช่องหลักไลฟ์ไม่ได้นี่ ปัญหาใหญ่ตามมานะครับ ฉะนั้นเราจะต้องมีช่องสำรองไว้นะครับ ก็ฝากกดติดตามอดิศร อินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับ ลิงก์นะครับเดี๋ยวจะแปะให้อีกทีหนึ่งนะครับ
อืมผิดคนเลยกูว่าคนหมักโต เด้อ เด้อ เด้อ
คนบ่มีเมียเนาะ
เด้อ ต่อได้นี่
มันบ่
โอ้ เจอตออีกแล้วนะครับ
ต่ออีกแล้วต้อง
เมื่อวานนี่ก็เจออยู่ตรงนี้ <laughs> เจอตออีกแล้วนะฮะ
ต้องเรียกคนหมักต่อ
เออ
<laughs>
<laughs>
นี่คนมักโตหัน
ก็นี่ครับบรรยากาศที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ
บ่เคยมีนะ
ต้องไปตรงพี่
ลวด
ตกแต่งแท้ๆคนตกแต่งให้กันเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม adisornfamily แล้วก็ช่อง Nuki Family และช่องอดิศรอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บักเว็บ